คุณเอกภาวินค่ะ ก็เป็นไปตามคือหุ้นนะคะที่เราดูตอนนี้นะคะตัว GL ก็ยังยืนได้นะคะ
ครับ ครับ ครับตัวนี้ก็ดู
อืม
27.75 28 บาทนะครับคือถ้ายังยืนได้ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ดับขึ้นต่อตามเทรนนะครับก็ดูสักประมาณ
อืม
ตอนนี้มัน29ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ก็ทีละบาทอ่ะอือฮึหรือไม่ก็
ไล
หลักๆเลยก็คืออยู่ประมาณ33บาทอะไรอย่างเงี้ย
เอา GL ค่ะ
นะครับก็ ยังถือต่อได้นะครับสำหรับใครที่ขายไปแล้วบางส่วนยังไม่ได้ขายหรือว่าถ้าจะซื้อผมก็มองยังได้อยู่นะแต่ว่าถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
สมมุติซื้อ29ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซื้อ29ก็ต่ำกว่า28บาทคัทลอสมันก็จะขาดทุนสักประมาณ 3% กว่าๆหลุดค่าคอมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ ยังสามารถ ปรับตัวขึ้นได้ต่อเพราะตอนนี้คือ จริงๆมันก็มีหุ้นไม่กี่ตัวนะที่เล่นได้ในช่วงตลาดช่วงเนี้ยนะครับที่มันยังไงอ่ะมันผุบๆโผล่ๆบดจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะฮะลงก็ไม่ลง
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมือนแกว่ง ออกด้านข้างมากกว่านะครับก็
อืม
ช่วงบ่ายก็ลดระดับลงมาละแต่ที่ภาคเช้าบวกไปประมาณเกือบ10จุดขึ้นมา
ค่ะ
เหนือ 1,400 ได้แต่มันก็ไม่เสถียรนะครับมีแรงขายกดลงมาอีกนะครับขนาดที่
ค่ะ
ขนาด ตัวเลข GDP ช่วยแล้วนะ
ค่ะ
นะครับตลาดก็ยังภาพรวมมันก็ยังคงไปไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นักนะครับก็แต่อะไรก็ตามเนี่ยคือก็ยังมองเป็นช่วง rebound นะถ้ายังไม่ต่ำกว่ากรอบล่างสักประมาณช่วง1380 1390นะครับมองโอกาสจะขึ้นเหนือ
ค่ะ
1,400 จุดได้แล้วกรอบบนก็คืออยู่ในช่วง1410ถึง 1420นะครับ
ค่ะ อืม
ก็หลักๆเป็นก็ดูเรื่องของน้ำมันดิบอะนะครับที่มันอาจจะอยู่ในช่วงท้ายแต่ก็ยังจะสามารถขึ้นได้ต่อไปสักประมาณช่วง
ค่ะ
ประมาณ48เหรียญ
ค่ะ
นะครับ สำหรับตัวราคาน้ำมันดิบแล้วก็
ค่ะ
ช่วยหนุนกลุ่มพลังงานที่นำตลาดขึ้นมานะฮะ ส่วนตัวหุ้นอื่นก็
ค่ะ
เมเจอร์เริ่มใหม่แล้วนะครับเมเจอร์
ค่ะเมเจอร์เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็เหมือนเดิมที่35บาท
ค่ะ
35 บาท
32 อ่ะสวยนะ
ตอนนี้ก็คือลงมาที่เท่าไหร่อ่ะ31บาท
ค่ะค่ะได้
นะฮะก็ยังมองว่าไม่ต่ำกว่า30บาทยังได้อยู่
อืม
หรือไม่ก็ ดูจุดต่ำ ของรอบนี้ก็ได้31บาทนะครับ
ค่ะอืม
ถ้ายืนได้ก็ ขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะ
สร้างฐานมาพอสมควรละนะครับน่าจะสมควรขึ้นได้แล้วนะ
อืม
นะครับแนวต้าน35บาทส่วน
อืม
ซิปโก้ก็ แนวแรก10 บาทก่อน
ค่ะ
นะครับตัวเซฟโก้ส่วนตัว SCN อันนี้ให้ดู 7.6 ถ้าต่ำกว่าเริ่มไม่ค่อยดีละ นะครับอาจจะขายไปก่อนถ้าต่ำกว่า7.6 นะครับ ตัว SCN ส่วนที่
ค่ะ
trading ใหม่ แต่ผมไม่บอกว่าตลาดมันก็ เหมาะกับผู้รับความเสี่ยงได้สูงนะเพราะว่ามันยังไงอะมัน อย่างที่บอกไปคือมันผุบผุบโผล่อะ
ค่ะ
บางตัวถ้าดูไม่ถูกจริงแบบ ไม่ใช่เทรนมันขึ้นมามันก็เป็นแบบแค่ดีดตัวขึ้นมาระยะสั้นแล้วก็
ค่ะ
โดน take กลับมาเป็น sideway หรือไม่ก็ปรับตัวลงด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับ ก็อย่างตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น เสนานะครับ
ค่ะ
ตัวเสนาที่มองว่าน่าจะขึ้นได้ต่อแล้วก็มี new high เดิมอยู่ที่ประมาณ 3.12 อันนี้น่าจะเบรกได้เพราะว่าแต่เป็นระยะสั้นนะเพราะรอบเนี้ยมองน่าจะเป็นขึ้น5ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับขึ้น4ก็คือจาก3.12 ลงมาที่ประมาณทำโลที่ประมาณ
ค่ะ
2.78
อืม
นะครับในช่วง วันที่3ถึงประมาณ12พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับมันได้เป็นขึ้น4 จบแล้วแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นทำขึ้น5นะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อ 3.08 นะครับแล้วก็ต่ำกว่า 2.98 คัตลอส
ค่ะ
แนวต้านด้านบนประมาณ 3.28 ถึง 3.3
ค่ะ
นะครับก็ลองเบสดูลอง trading ดูแล้วแต่ต้องต่ำถ้าต่ำกว่าต้อง cut loss นะครับ
ค่ะ
นะครับส่วน
มีคนถาม
ครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะหุ้น
ไม่มีแล้วพี่ครับถามได้เลยครับ
มีคนถามตัว RS ค่ะ
ไอ้ก็ย่อลงมาตามที่คาดนะฮะ
ค่ะ ของคุณอ๋องขายไปแล้วใช่ไหม
ถ้าจะซื้อยัง จะซื้อยังไม่ซื้อนะฮะเดี๋ยวรอสัญญาณชัดเจนดูก่อน
รอสัญญาณชัดเจนก่อนมิ้น
ค่อยซื้อ เดี๋ยวจะบอกทีว่าจะซื้อเมื่อไหร่นะครับตอนนี้
ค่ะ
คือผมไม่รู้ว่าที่ถามเนี่ยไม่ได้ขายหรือเปล่านะ
อืมอืม
ถ้าสมมติไม่ได้ขายเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับถือไว้เฉยๆนะครับส่วนที่ใครที่ขายไปแล้วจะซื้อกลับอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปซื้อ
นะฮะ
M16 ค่ะ
ฮะตัวไหนนะพี่
M16 S
อ๋อเอ้ยทำไมมีหุ้นน้อยจังเลยอะ
S หรือ
หมดแล้วเหรอ
มีหมดละไม่มีใครถามหุ้นละฮะ
อ๋อเหรอครับ
เป็น
M16
ค่ะ
ก็ยัง สรุปภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวันศุกร์เลยนะ
อืม
เพียงแค่แบบภาคเช้าขึ้นมาดีดตัวขึ้นมาเปิดกระโดดมันก็ดีสำหรับคนที่เปิดสถานะค้างไว้แต่วันศุกร์นะฮะนอกนั้นก็ภาพเหมือนเดิมตลอดเลย
อืม ค่ะ
ก็งั้นก็ยังคงเป็น open long อยู่แต่อาจจะใจเย็นนิดนึงนะครับรอรับที่ประมาณช่วงแนวแรกประมาณ885
ค่ะ
เหมือนเดิมเลย2ช็อต885แล้วก็880
ค่ะ
885 880ส่วนคนที่เปิด long ไปแล้วเมื่อตอนเช้าที่ประมาณ883 884ก็ถือไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าลงมา880จะเปิดอีกช็อตหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลุด878 cut loss
ค่ะ
นะครับแนวต้านด้านบนก็แนวเดิม897ที่ตอนเช้าขึ้นมาแล้วแล้วไม่ผ่านนะครับผ่านไม่ได้ถัดไปก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ904
ค่ะ
ครับก็ยังเน้นเล่น open long ในช่วงที่มองว่าตลาด rebound นะฮะ ส่วนทองคำ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าใครเปิด long ไปแล้วเปิด short ไปแล้วนะครับดู1285ถ้าสูงกว่า cut loss
ค่ะ ทองคำเป็น short นะอืม
ครับ
อืม ค่ะ
สูงกว่า เดี๋ยวนะฮะ ขอวัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตัว spot นะครับถ้า ขยับไปนิดหน่อยประมาณ1287
ค่ะ
นะครับสูงกว่า1287 cut loss สำหรับการ Open Short
ค่ะ
ส่วนด้านล่างก็คือเหมือนเดิมที่แนวรับ1250
ค่ะ
ครับ
อ๋อมีคนถามตัวหุ้น S ค่ะคุณอ๋องค่ะ
ครับ S ก็ย่อลงมาแล้วนะฮะที่เรามองไว้ ที่ Facebook Live กับพี่ม่อนนะครับที่ขึ้นมาก็ถือว่ามันแสดงว่ามันขึ้นไม่จริง
ค่ะค่ะ อ่า
นะฮะขึ้นมาแค่สั้นๆเอง ชน
อืม
5.75 แล้วก็ย่อลงตอนนี้ก็ คือถ้า จะรอหุ้นตัวนี้จะเข้าใหม่อย่าพึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะมันเป็นสัญญาการอ่อนตัวอยู่สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะรอดู ถ้าไม่ต่ำกว่า 5.3 ผมมองยังขึ้นได้ต่อ
ค่ะ
นะครับก็สำหรับคนที่
อืม
มีหุ้นอยู่แล้วยังไม่ได้ขายก็ดู 5.3 ไม่ต่ำกว่าถือต่อต่ำกว่าคัตลอสส่วนใครไม่มีอย่าพึ่ง
ค่ะอืม
ครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
อ่าหมดแล้วนะคุณอ๋องคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วคุณอ๋อง
ครับ
โซล่าหน่อยสิมันฟลอร์วันนี้มีคนถามอยู่อะ ในมุมของคุณอ๋องเป็นยังไงไม่ต้องเข้าหรือเข้ายังไงฮะ
เดี๋ยวนะฮะผมขอดู อัปเดตขึ้นนิดนึง
ค่ะ
<laughs> มันมีข่าวอะไรครับอ๋อที่ข่าวขาดทุนแล้วก็มีข่าวว่าผู้ถือหุ้น
ผู้ถือใหญ่ทิ้ง
ขายจะทิ้งใช่ไหมเขาทิ้งยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ พี่ไม่ได้ถือ <laughs> ผู้ถือหุ้นใหญ่แต่ว่าหุ้นโซล่านี่จะเป็นหุ้นกระจายเยอะมากนะฮะ
เออ เอ อ
มีผู้ถือหุ้นเยอะมาก
มันก็ถ้าเป็น pattern นี้มันก็คือมันก็เสียทรงไปแล้วอะ
ก็ไม่ต้องไปเข้ารับนะฮะ
นะครับ เพียงแต่ระยะสั้นมันจะแบบมีภาพของการ rebound ขึ้นมาบ้างอะเพราะว่าถ้าดูตามกราฟระดับวันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าแท่งราคามันลงมาเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเยอะๆเนี่ย
อืมอืม
เต็มที่เลยมันน่าจะลงประมาณสัก
ค่ะ
2-3 วันอะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าแท่งแดงนี้
อืม
นะครับแท่งแดงลงมาพรวดเดียวเงี้ยก็เต็มที่3 วันแล้วก็จะ rebound ขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะ
ถ้ามันพรวดไปอีก
ส่วนแนวรับ
แนวรับเท่าไหร่
ฮะ แนวรับเดี๋ยวว่าแนวรับก่อน อุ้ย
รับไม่ได้หรือรับได้
ถึงแนวรับพอดีเลยเนี่ยวันเนี้ย
อืม
5.7
ฟลอร์พอดี
ceiling เลยพอดีใช่ไหมพี่แต่เป็นแนวรับพอดีเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ โอเค
เป็นผมลงวัดรอบใหญ่เลยอะตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ 1.53 อะพี่
อืม
วันเดือนมิถุนา วันที่9ปี2012อะ
ค่ะ
นะฮะขึ้นมาแล้วก็รอบจุดสูงสุดก็คือที่ 19.3
อืมได้ค่ะ
เนี่ยครับประมาณนี้ 5.7 แนวรับพอดีหรือไม่ฐานเดิมมันอยู่ที่ประมาณสักช่วงประมาณ5 บาทอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณเอกภาวิน